สวัสดีลูกเพจทุกท่านและผู้ติดตามทุกๆคนนะครับ วันนี้จะมาสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลประจำค่ำคืนวันที่ 22 ตุลาคมนะครับ ว่ามีคู่ไหนลีกไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ ผลฟุตบอลไทยลีกนัดที่ 8 ประจวบ FC พ่ายอุทัยธานี FC ไป 1-2 โปลิศเทโรเอาชนะเมืองทองยูไนเต็ด 2-1 และการท่าเรือเอาชนะลำพูนวอริเออร์ 3-2 สรุปตารางคะแนนในส่วนของไทยพรีเมียร์ลีก อันดับ 1 การท่าเรือครับ 8 นัด 19 แต้ม ตามมาด้วยอันดับ 2 BG ปทุม 8 นัด 17 แต้ม อันดับที่ 3 แบงคอกยูไนเต็ด 6 นัด 16 แต้ม 4 บุรีรัมย์ยูไนเต็ด 7 นัด 15 แต้ม 5 เชียงรายยูไนเต็ด 8 นัด 14 แต้ม 6 ราชบุรี 8 นัด 11 แต้ม 7 นครปฐมครับ 8 นัด 11 แต้ม 8 โปลิศเทโร 8 นัด 11 แต้ม 9 เมืองทอง 8 นัด 10 แต้ม 10 ตราด 8 นัด 9 แต้ม 11 อุทัยธานี 8 นัด 9 แต้ม 12 ชลบุรี 6 นัด 6 แต้ม 13 ประจวบ 8 นัด 6 แต้ม 14 ขอนแก่นครับ 8 นัด 6 แต้ม 15 สุโขทัยครับ 7 นัด 4 แต้ม และอันดับที่ 16 ลำพูนวอริเออร์ 8 นัด 4 แต้ม ผลฟุตบอลไทยลีก 2 สุพรรณบุรี FC เอาชนะเกษตรศาสตร์ FC 4-0 นครราชสีมา FC เอาชนะเชียงใหม่ FC 1-0 จันทบุรี FC พ่ายหนองบัวพิชยะ FC ไป 2-3 และนครศรียูไนเต็ดเสมอพัทยายูไนเต็ดไป 1-1 ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษนัดที่ 9 แอสตันวิลล่าเอาชนะเวสต์แฮมไป 4-1 ผลฟุตบอลลาลิก้าของสเปนนัดที่ 10 ลาพามัสพ่ายราโยบีกาโนไป 0-1 คิโรนาเอาชนะอามาเรียไป 5-2 บียาริอัลเสมออาราเบสไป 1-1 และบาร์เซโลนาเอาชนะแอตเลติกบิลเบาไป 1-0 ผลฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลีนัดที่ 9 โรม่าเอาชนะมอนซาไป 1-0 ซาแลนิเตนาเสมอกายาลีไป 2-2 โบโลญญาเอาชนะโฟซิโนเน่ไป 2-1 อาตาลันตาเอาชนะเจนัวไป 2-0 และเอซีมิลานพ่ายกับทางด้านยูเวนตุสไป 0-1 ผลฟุตบอลบุนเดสลีกาของเยอรมันนัดที่ 8 โคโลนเอาชนะโบรุสเซียมิเชนกับบากไป 3-1 และไฮเดนไฮม์พ่ายกับทางด้านเอาบวกไป 2-5 สรุปตารางคะแนนในส่วนบุนเดสลีกาของเยอรมัน อันดับ 1 เลเวอร์คูเซ่น 8 นัด 22 แต้ม อันดับที่ 2 สตุตการ์ด 8 นัด 21 แต้ม อันดับที่ 3 ไบเยิร์นมิวนิก 8 นัด 20 แต้ม อันดับที่ 4 ดอร์ทมุนด์ 8 นัด 20 แต้ม 5 อาเบไลซิก 8 นัด 17 แต้ม 6 ฮอฟเฟนไฮม์ 8 นัด 15 แต้ม 7 ไอทัคแฟรงก์เฟิร์ต 8 นัด 13 แต้ม 8 ไฟบวก 8 นัด 13 แต้ม 9 วอฟบวก 8 นัด 12 แต้ม 10 เอาบวก 8 นัด 8 แต้ม 11 ไฮเดนไฮม์8 นัด 7 แต้ม 12 ดามสตัด8 นัด 7 แต้ม 13 กัตบัก 8 นัด 6 แต้ม 14 แวเดอร์เบเมน 8 นัด 6 แต้ม 15 ยูเนียนเบอร์ลิน 8 นัด 6 แต้ม 16 โคโลน 8 นัด 4 แต้ม 17 โบคุม 8 นัด 4 แต้ม และอันดับที่ 18 ไมล์ครับ 8 นัด 2 แต้ม ผลฟุตบอลลีกเอิงของฝรั่งเศสนัดที่ 9 ลอริยองเอาชนะแลนไป 2-1 น้องเอาชนะมงปริเย่ 2-0 ตูลูสเสมอแรงไป 1-1 ลิวเอาชนะแบดไป 1-0 โมนาโกเอาชนะเม็ดไป 2-1 และโอลิมปิกลียงพ่ายกับด้านเกนนอมบอฟูดไป 1-2 สรุปตารางคะแนนในส่วนของลีกเอิงฝรั่งเศส อันดับ 1 โมนาโก 9 นัด 20 แต้ม อันดับ 2 นีส 9 นัด 19 แต้ม 3 ปารีสแซงแชงแมง 9 นัด 18 แต้ม 4 ลิว 9 นัด 15 แต้ม 5 แบด 9 นัด 15 แต้ม 6 แรง 9 นัด 14 แต้ม 7 น้อง 9 นัด 14 แต้ม 8 มักเซครับ 9 นัด 12 แต้ม 9 แลน 9 นัด 11 แต้ม 10 ตูลูส 9 นัด 11 แต้ม 11 เลออาฟ 9 นัด 10 แต้ม 12 ลอริยอง 9 นัด 10 แต้ม 13 สตาร์บุก 9 นัด 10 แต้ม 14 มงปริเย่ 8 นัด 9 แต้ม 15 ลองครับ 9 นัด 9 แต้ม 16 เม็ดครับ 9 นัด 8 แต้ม 17 เกงมงฟุต 8 นัด 5 แต้ม และ 18 ลียงครับ 9 นัด 3 แต้ม ผลฟุตบอลสกอตติชพรีเมียร์ชิพ ฮาร์ตพ่ายกับทางด้านกลาสโกเซลติกไป 1-4 ผลฟุตบอลเอเรดิวิซีของเนเธอร์แลนด์ อูทากพลิกล็อกเอาชนะอาแจกอัมสเตอร์ดัม 4-3 เฮเลเคิลเสมอทเวนเต้ 2-2 เอ็กเชเชอร์พ่ายกับด้าน PEC สโวครับไป 2-4 และโกเฮดอีเกิลครับเสมอสปาร์ตาลอตเทอร์ดัม 0-0 ผลฟุตบอลกัลโช่เซเรียบีอิตาลี ซามโดเรียเอาชนะโคเซนซ่าไป 2-0 และเรจิน่าเอาชนะเวเนเซียไป 1-0 ปิดท้ายกันด้วยผลฟุตบอลเซกุนด้าลีกาของสเปน ลาซิ่งฟอร์โรสเสมอเอดิเซ่ไป 1-1 อูเอสกาพ่ายเอลเช่ไป 0-1 อาบาเซนเต้พ่ายกับนั่นสปอร์ติ้งคีกอนไป 1-3 ลาซิ่งซานันเดเอาชนะปูกอสไป 3-0 และเลอันบายาโดลิดเอาชนะ FC อันดอร่าไป 2-0 <coughs> ขอประทานอภัยนะครับ ผลฟุตบอลลีกา 2 ของเยอรมัน ฮันซ่าลอสต็อกพ่ายโฮเทลคิวไป1-3 เนิร์นแบกเอาชนะแฮร์ธ่าเบอร์ลิน3-1 และคาสคูเอาชนะชาลเก้04ไป3-0 โอเคนะครับผม นี่ก็เป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลประจำค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ หากวันนี้มีข้อผิดพลาดประการใดนะครับต้องกราบขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยหากดูและชอบใจนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับ เพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรา และเป็นกำลังใจให้กับเราได้ทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ